เน้น
ปลูกหมูปลูกหมูเบียกหมูพี่น้อง
ใช่บอกกัน
ไป ลุย สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มไทยครับมื้อนี้ ไทยปลูกหมูนะครับมื้อนี้ โอ้ดะ ปลูกหมูครับมื้อนี้ปลูกหมู นี่ครับเพิ่น มันจอหลุมไปแล้วเขาก็มายัดลงหลุมนี่ครับผม ตัวนี้ เสียบลงเสียบลง เสียบลงกบดิน นิ้วชี้อย่างเดียว สบายสบายพี่น้องได้เยอะได้เยอะช่างนี่ คำหนึ่งกับเข่าสองคนครับผู้ละแถว เงาไปสุดไปแล้วครับผม นี่ พี่น้องลักษณะ ลำต้นนะครับ มันหยิเพาะใช่เนี่ย นี่ที่เป็นหนีไปเนี่ยคือจังสีได้พี่น้อง ต้นมันเนี่ยข้างใต้เนี่ยเป็นต้นบักเอือ พอมันใหญ่มาจังไรตัด บ่ได้ปัดปลายแตงโมมาใส่ หนีไป ปลูก มาเนี่ยนะครับ
พอดีเป๊ะ
เป๊ะแก้ว
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยประสันหัวหน้าว่าเรียบร้อยสวัสดีครับผม
เรียบร้อย โอ้ย เอาไป
เรียบร้อยไปลุย มะเขือเทศต่อสัน <laughs> ครับ
ดอก ห้าคน ที่ดอกเยอะเลย
ยินดอก
มุ้งนี่มุ้งนี่
ปลูกเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง ไปลุยมะเขือเทศต่อ
ทางเรานี้เราขายของในไรหรอก
ฉีดหลอกมะเขือนี่
เราเปล่าเนาะเราอยากได้เงินเสียเดียด เสียเดียดขายราคาแพงกว่ากัน
เราอยากเก็บค่าคลิปมันแล้วคือ เรียกกันนะ
คิดว่าวันนี้จะได้มะเขือเทศ
นี่
อาเจียนโอ้ขาด
มีอีกแผนกหนึงมาดว่าซั่นมาดว่าซั่นว่า ปั่นหมกหมูปั่นใส่ ใส่น้ำอยู่บ่เนี่ยมันน่ะ
บ่บ่
อ๋อปั่นเลยเห็นบ่ อ๋อ ซุมมันยาวแล้วครับเพิ่นลงเบี้ยแล้ว ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันยาวมันก็สิปั่นมาดใส่กันแมงว่าซั่น